โอ้ยตัวใหญ่จังเลยเมื่อกี้
กิจกรรมยามเย็นของสาวๆนะคะ วันนี้เรามากันที่สวนอะไรนะสวนออกกำลังกายที่ยามูเนาะ เพราะที่นี่มันไม่ค่อยมีใครมาให้อาหารปลาเลยค่ะ
ไหน นั่นไง
นั่นแหละเออ
เราเอาอะไรมาให้อาหารปลาคะเด็กๆขนมปังค่ะ
ขนมปัง ตรงนี้ตรงนู้นก็มีคนอีก
ใช่ค่ะเขามาออกกำลังกายแต่ไม่ค่อยมีใครเอาอาหารมาให้ปลาแต่ปลาตัวใหญ่มากนะ
เมื่อกี้เราเห็นตัวหนึ่งอะตัวใหญ่พวกนี้เลย
ใหญ่มากเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยว
ไปเอาขนมปัง
เนี่ยเดี๋ยวมันก็สาดน่ะสะบัดน้ำใส่หน้าลูกเนี่ย นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มันคือปลาอะไรบ้างคะป๊าป๊าเท่าที่เห็นก็มีปลาคาร์ฟปลานิล ปลาสวายไหมแล้วก็ปลาดุก
ปลาดุกเนี่ยบอก
ปลาดุกของเนียนะคะ
ไปให้น้อง
ตึ้งชึง
อะไรอะหนึ่ง
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ด้วยขนมปังเรามีเยอะนะคะขนมปังหมดอายุแล้ว
อะไร
ดูสิครับ
เหมือนมีคนเรียกเองแหละอ๋อไม่ใช่ เนี่ยคว้างไกลมาก
ก็ฟางไก่
กระโดดลงไปให้อาหารเลยไหม
No No
ทำไมล่ะคะ
ตาย
ไม่ตายหรอกลูกก็ว่ายน้ำได้เนี่ยเราว่า
แต่ว่าปลามันว่ายเร็วกว่าลูกนะ
ลูกตกน้ำอ่ะมียังไม่กลัวเท่าลูกหัวไปฟาดนะ
แต่ว่าปลามันกินลูกนะ
เนี่ยพี่นาดูตัวนู้น
ไม่กินหรอกลูกนู่นตัวนู้นใหญ่มากมันอยู่ใต้น้ำมันเป็นสีละสีเขาเรียกอะไรนะ
สีขาว
สีขาว
มองเห็นลางๆอ่ะนั่นน่ะสี
นั่นน่ะ
ไม่กินสิ
ขาวนั่นน่ะ ทำไมมันอยู่ใต้น้ำล่ะ
หัว
มันคอยสังเกตการณ์เหรอ
ตัวยักษ์ เอาไหม
นี่
เอาไหม เอาสิ โอ้ยปลาดุก
<laughs>
ปลาดุก
ปลาอะไรนะปลาดุกไหม
ปลาดุ
ไม่อยากให้ปลาดุกอ่ะ
เนี่ย
ก็ดุกหมดละ
ตัวไหนใกล้กว่าแข็งแรงกว่ามันก็ต้องได้ไปลูก
นี่ตัวเล็ก
นั่นแหละตัวเล็กมันอ่อนแอไงมันก็กลัวตัวโต
เนี่ยดูปลาเผือกดูปลาสีขาวเนี่ยมันตัวใหญ่นะนะ
อยากให้อ่ะ
ใช่ใช่เห็นเลือนๆลางๆอยู่แต่มันไม่ขึ้นมากินเลยนะ
ตัวมันเป็นพญานาค
เฮ้ย ป๊าตลกแหละ
เป็นพญานาคได้ไง
เอาละค่ะให้เด็กๆ enjoy การให้อาหารก่อน
ชายัน มันดู
นี่ค่ะ
มันดู
สวนสุขภาพที่
ดูนะดูลูก
ยามูค่ะ โอ้
ตัวยักษ์
ตัวใหญ่มากเลย
มันเป็น
แค่นี้ก่อนนะคะ
ที่นี่ไม่ค่อยมีใครให้มันเนี่ย
เฮ้ยมัน